สวัสดีครับ ผมแม็กจากเพจจับฉ่ายLifeนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้านะครับ แต่ว่าผมจะมารีวิวคนเดียว เพราะว่าแฟนผมเนี่ยขึ้นไปนอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ก่อนจะรีวิวรองเท้าเนี่ย ผมขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ที่จับฉ่ายLifeของผมด้วยนะครับ สำหรับรองเท้าที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ราคาของมันเนี่ยเคยแตะไปถึงดาวอังคารนู่นนะฮะ ก็ราคาประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทนะฮะ บางไซส์ก็ประมาณแสนหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันมีการ restock ที่ค่อนข้างบ่อยนะครับ มันก็เลยราคาตกนะฮะสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผม โดย colorway ของสีเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ ก็ เป็นที่นิยมในสมัยนั้นนะฮะ ราคามันก็เลยแพงมากนะฮะ บวกกับ ออของที่มีค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวกล่องกันสักเล็กน้อยนะครับผม หน้ากล่องนะครับ มีคำว่า สามห้าศูนย์ นะฮะ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Boost นะครับผม ตัวด้านข้างนี้ก็จะเป็น Yeezy สามห้าศูนย์ Made by Adidas นะครับผม แล้วก็ด้านนี้จะเป็นป้ายไซส์นะครับผม ก็จะเป็น ป้ายไซส์แบบ ยู เอส ยู เค มาตรฐานของ Yeezy สามห้าศูนย์ ทั่วไปนะครับผม เอาละ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม แกะกล่องเสร็จแล้วก็จะเจอรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีกระดาษหุ้มรองเท้านะครับผม แทนแทน นี่คือ Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง Zebra นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวกันนะครับ ด้านในของกล่องนะครับผมไม่มีเชือกแถมนะฮะ มีแต่กระดาษหุ้มรองเท้าแล้วก็กล่องเปล่าๆนะครับผม ผมได้รองเท้าคู่นี้มาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งมันจะมีการ restock นะครับผม แล้วก็ restock ในแถบเอเชียซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ได้ข่าวว่าสต็อกเนี่ยน่าจะมีประมาณพันคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวรองเท้ากันเลยนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่เนี่ยผมว่ารีวิวค่อนข้างง่ายนะฮะ คลิปนี้น่าจะสั้นสักนิดหนึ่งนะฮะ เริ่มจาก upper นะครับผม upper เนี่ยมันจะทำมาจากผ้าพรำนิดนะครับ มีการตัดเย็บที่ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ เป็นการถักเย็บที่มีลายตรงกลางนะครับผม เป็นลักษณะกากบาทไขว้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นแถบสีขาวแล้วก็สีครีมนะครับผม ถ้าสังเกตจะ มีสีที่ค่อนข้างต่างกันนะครับผม แล้วก็จะมีตัวฟอนต์คำว่า เอส พี แอล วาย สามห้าศูนย์ เป็นฟอนต์สีแดงนะครับผม ส่วนด้านขวาก็เช่นกันนะครับผม ก็จะมีฟอนต์ เอส พี แอล วาย สามห้าศูนย์ เช่นกันนะครับผม วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นผ้าพรำนิดทั้งผืนนะครับผม ส่วนด้านในนะครับผมก็บุด้วยฟองน้ำนะครับผม แล้วก็ตัวด้านหลังของส้นนะครับ ก็จะมี pull tab นะฮะ ตัว pull tab เนี่ยเป็นตัวสีขาวนะครับผม แล้วก็มีด้ายสีดำตัดกันนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ ลวดลายของ Yeezy ตัวนี้นะครับผม มันจะเป็นลักษณะสีขาวสลับกับสีดำนะฮะ ให้นึกถึงม้าลายอะครับผม มันเหมือนกันเดะเลย ก็คือมันจะมีขาวดำขาวดำขาวดำตัดกันไปเรื่อยๆครับผม เป็นลักษณะเหมือนวนวงกลมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตัว insole นะครับผม ตัว insole ไม่มีอะไรครับผม ตัว insole เป็นโลโก้ Adidas Yeezy ทั่วไปนะครับผม ผมเคยเอามาให้ดูแล้วหลากหลายรุ่นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้ insole จะเป็น insole สีขาวนะครับผม แล้วก็จะมีฟอนต์คำว่า Adidas Yeezy นะครับผม แล้วก็ด้านข้างของ insole จะมีเขียน วาย เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เจ็ดถึงแปด ก็คือ insole เนี่ยมันสำหรับไซส์เจ็ดถึงไซส์แปดนะครับ แล้วก็ด้านในตัวรองเท้านะครับผมก็จะมีกระดาษดันทรงนะครับผม ดันทรงนี้ผมว่าดีหน่อยนะ ดีกว่า Yeezy ตัวก่อนๆ เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันเปื่อยง่ายเหลือเกินนะครับผมสำหรับการตัดเย็บนะครับผม การตัดเย็บ Yeezy ตัวนี้ผมมองว่าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่เหมือน Yeezy Zebra ในตัวเก่าๆนะฮะ การเย็บอันนี้ก็ตามนั้นแหละครับผม ก็จะมีการเย็บที่แบบแหว่งบ้าง หรือว่าไม่ถี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วน Stripe Tab นะครับผมที่อยู่ตรงส้นรองเท้าก็จะเป็น Stripe สามแถบอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีลักษณะของแถบสีขาวสามารถเรืองแสงประกายวิบวับได้นะครับผมเมื่อเจอแสงนะฮะ แล้วก็ป้ายไซส์นะครับผม ป้ายไซส์เนี่ยก็จะเป็นป้ายไซส์ฟอนต์ที่เป็นแบบ Yeezy ปกตินะครับผม รู้สึกว่าฟอนต์ตัวเนี้ยมันจะบางลงกว่า Yeezy ตัวก่อนๆนิดนึงนะครับผม แต่ว่าคงความเป็น Yeezy อยู่นะฮะ ก็จับสังเกตเอาแล้วกันนะครับ เวลาดูของจริงของปลอมนะครับ สำหรับเชือกรองเท้าครับ เชือกรองเท้าเป็นเชือกรองเท้าสีขาวนะครับ นิ่มๆนะฮะ สบายๆ ใส่แล้วไม่เจ็บเท้าแน่นอนนะฮะ พูดถึง midsole กันบ้างครับ midsole เนี่ยเป็น midsole สีขาวรอบล้อมรองเท้าเลยนะครับผม แล้วก็ด้านส้นนะครับ จะมีกาวติดอยู่ตรงปลายปลายส้นนะครับ กาวนี้เห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม วัสดุของ midsole เป็นยางซิลิโคนนะครับ ตัวเอาโซครับ ตัวเอาโซก็จะเป็นยางซิลิโคนเช่นกันครับ แล้วก็พื้นตัวเนี้ยเป็นพื้น Boost นะครับผม ผมทำนายอนาคต Yeezy ตัวนี้ไว้เลยนะครับว่าใส่ไปนานๆเหลืองแน่นอนนะครับ เพราะว่า Yeezy ทุกตัวนะครับผมแทบจะทุกตัว ถ้า midsole outsole เป็นสีขาวใสอย่างนี้เหลืองแน่นอนครับ สำหรับเจ้าราคา Yeezy ตัวนี้นะครับผมราคาป้ายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะฮะ ราคาไม่แพงนะฮะ ราคา resale ก็เลยจากราคาป้ายไปนิดเดียวนะฮะ ก็ไม่แรงมากครับ ใครที่ชอบในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แล้วตอนนั้นมันแพงมากมันซื้อไม่ได้ สองพันยี่สิบ ก็ยังซื้อได้นะฮะ ราคาแบบว่าเลยป้ายนิดเดียวกรุบกริบกรุบกริบนะฮะสำหรับ feeling การสวมใส่นะครับ ใครที่เคยใส่ Yeezy มาก่อนนะฮะ ก็จะรู้ว่าตัว Yeezy เนี่ยมันนุ่มมันนิ่มนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าสบายเท้าอะไรขนาดนั้น ถามว่ามันสบายมันสบายมาจากผ้า Primeknit ที่อยู่บนตัว upper รองเท้านะครับผม ก็คือผ้าเนี่ยมันอยู่ทั้งรองเท้าแหละ แล้วก็มีความนิ่มของ Boost นะครับผมที่อยู่ใน midsole กับ outsole นะครับ แต่ถ้าถามถึงความสบายเนี่ย ส่วนตัวผมผมมองว่า Yeezy ห้าร้อย หรือ Yeezy เจ็ดร้อย ใส่สบายกว่า Yeezy สามห้าศูนย์ นะครับคำแนะนำสำหรับการเลือกไซส์นะครับผม ผมแนะนำว่าให้บวก ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับผม เพราะว่าหน้าเท้าตัว upper ครับผม มันจะมีความบีบเล็กน้อยนะฮะ ถ้าคนที่ชอบใส่แบบว่ารองเท้าฟิตฟิตพอดีพอดีก็สามารถใส่ตรงไซส์ได้ แต่ว่ามันอาจจะคับสักเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเผื่อครึ่งไซส์เนี่ยผมว่ามันจะมีความสบายกว่านะครับ พูดถึงความสวยงามนะฮะ ก็ตามท้องเรื่องฮะ Zebra ยังไงก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ก็ นิยมเรื่อยๆแหละ restock มากี่รอบก็มีคนซื้อนะฮะ ผมว่าไอ้ที่พูดว่าไม่ restock ไม่ restock เดี๋ยวก็ restock เหมือนเดิมแหละครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้า Adidas Yeezy Boost สามห้าศูนย์ วี สอง Zebra คู่นี้นะครับผม สำหรับข้อมูลเนี่ยผมว่ามียูทูบเบอร์หลายท่านแล้วที่รีวิวรองเท้าคู่นี้ไว้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าอยากดูข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดก็สามารถไปดูที่channel อื่นได้นะครับผม แต่ถ้าอยากดูข้อมูลแบบรวบรัดแบบว่าสั้นกระชับง่ายได้ใจความนะฮะก็มาดูที่คลิปนี้ได้นะครับผมก็เป็นพระคุณนะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นรองเท้าคู่อะไรเป็นคู่ต่อไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube จับฉ่ายLifeอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมง่วงนอนแล้วฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย